คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง มนัสหทัยบุญสมบัติ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ธนเดชศรีวันชัย อธิติยาดอนอ่อนสา จุธารัตน์สุขทองสา เกตมณีสุทุม ขวัญจิราอ่อนคำผาง เจตเพชรชนะ เบญจรัตน์กวีนันทชัย ชมพูนุชบุตรศรีภูมิ ณัชยาขุนไม้งาม ปิยฉัตรจันล่า ทิติมาชัยเจริญ สิริรัตน์สร้อยสน ณัฐประพัฒน์หันจางสิทธิ์ นิรัติใสแก้วอนันต์ นกยุงเกยสุวรรณ พงศกรแสนสุข ชนิการวัฒนวาทิตกุล ทิยาดาบุญอ้วน สิริวัลจันทพันธ์ กษาบเอกนพวุฒิ เบญญาภาสาโรธ ปานิสราจึงชัยชนะ ชัชดาพรเชิญชัย เดเชมามุ่งแทรกกลาง แพรวพินีคล้ายสุบรรณ กิตตินันดีแก้ว จิรศักดิ์เลพล นนทศักดิ์ศรีสุดชา รัชนิกรวณิชอาภาพันธ์ วัสมนรักอ่อน ปรียนันท์โกมุทพงศ์ สหัสวัฒน์หัดประกอบ อภิสราจันดารัตน์ ธีรดาศรีพลกรัง วิมลรัตน์บุญเต็ม กนกวรรณนาควัชระ นรสรปีวิสาร ขวัญชนกธรรมยิ่ง ยาดาธีระอัมพล ทัศจำรัดจรุงผล พุทธิไตรนันตนะ การธีราสืบศรี ทิศนิชาบุตรเพ็ง ธัญลักษณ์อ่อนสิงห์ กัญญาวีอุดรชัยนิต ฟ้ารุ่งสิงห์นัน พานุกาดาวทอง อาริยาเงินสะอาด เอกนัทวิจิตร สิริรัตน์อินนาราช สโรชารัตนวงศ์ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ชุติการวัฒนสมบัติ วิศราพรจตุเทน มนฤดีทองสา ออนชิตาวังคำหาร พัชริดานาสมชัย มรกตเขียวสุวรรณ ขจีนุชโพอ่อน เฉลิมเกียรติศรีปัดเนตร พัชริดาสร้อยสน พันพัฒน์อรัญเวช ยุธิดาโฉสูงเนิน วิภาอ้อวิชัย ทาวินกุลพัฒน์เมธา อชิรยาบุญมีรอด กุลณัฐไพรวิจารณ์ จริญญาภูแสงสี พัฒธัญพรทองอุทุม อาริยาชัยคำจันทร์ ทิติมาประเสริฐไทย นัชชาแสนทวีสุข ทิติภาชินทอง เมริสากังวรรัตน์ ศิริศักดิ์บุญทศ ทิติพรกมณี พัฒพงษ์วรรณพฤกษ์ ปิยฉัตรรักษาวงศ์ สศิพัฒน์โคสาแสง ธิดารัตน์เสวตวงศ์ นิติธรมงคุณ ผาติพรแก้วมะเริง พิมวาดชมพูนันทการ สวิตแร่ทอง เบญจทิพย์เหล็กจีน ภูมินัสเขตมนตรี อภิชยาเหรียญนรงค์ ธนาพรอุทานิช นราพรเสนาจอหอ อภิชยาพจน์วิวัฒน์ กวินทิพย์ศรีดามาศ ยาดาวดีเอมโอด วรวุฒิมนชัยภูมิ ชลิดาทิพย์สันเทีย ณัฐธิดาสำรวมรำ ทักดนัยเหนาะสิงหา อัญชยาอ่อนสะอาด มัลลิกามานยเวศ จิรัชชาสายงาม ปณิธานศรีบุญลาศ กฤษณเทสาริน จริญญานครศรี จริยาลาวัน ปิยธิดามาศหงสา พัชรพันธ์นนทโคตร รังสินีกงประโคน ณัฐวลีป้องกงลาด ดารารัตน์พลสิริ สิริกัญญาพรหมศรี สุภัตราศรีบุญเรือง สุรจิตตาเวียงชัยภูมิ การศินีพุทธชัยประดิษฐ์ ตินดิรนานนท์ บงกฎมาศฤทธิรัตน์ รวินคาราเบรน วราพรกองโคตร อนุธิดาบุตะเคียน กิติศักดิ์สวัสดิสาร ธารยามิ่งขวัญ
ชนิตาแก้ววิเชียร สุภัสราสบาย อรพินจันทแจ้ง บุษยมาศพรมสูงเนิน ยศพัฒน์ดวงปากดี สุภางรัตน์เสือสา กิติกามาวงศา นิชกรเจียพัฒนพงศ์ ณภัสสรอนินบน พานุวิทย์สุโภ จักรพัฒน์สมบัติ ภูมิรินทร์คงทอง วรพิชาอนันต์วรากุล การธิดาพงศ์พุทธางกูล จิงรำนันสุวรรณชัยรบ ทิงรพรตอนโคกสูง พัททิงราประดับวัน ทิ้งระดาหล่อเงิน ปราณีจำเริญสรร สัสิประภาสุครีบ ทัชชานนท์คงหมวก พัชริพรเล็กเจริญสมบัติ ศิลวัฒน์วงราชา สุทธินีเหล่าจูม อาชิงราแสงทอง ไอรดาบุตรโคตร ปริยกรเหล่าหอม ศิลปศาสตร์บัณฑิต เอเทนอินศิวิราช หวังโบเฮา กฎชกรพลเยี่ยม กนกพรกงขุดทอง กมลพันธ์สัทนะสวภาค กมลวันฉันชายากรกนกมีมั่งคั่ง กรกนกหงวิไล กฤติยศสาราจันทร์ กิษณาบทมูล กอบทองรัตนมณีรัศมี กันตินันแสนเย็น กิติกรภูชานนท์ กุลธิดาลาดแท่น เกตพรนินไทยสงฆ์ เกตมณีศรีเมือง โกจนาถอวยนอก ขจรเกียรติมูลชีวะ คณิษฐาจิตจง ขวัญฤทัยแก้วหนองตอ คณินเดชสายทอง คณิสอนบ้งนาง จันทิงราพรวรวัฒน์ จังระวีเทียนคำ กิติพัฒน์พานิชกุล จิติมาธนนันท์ จิงระโรธนวรรณเศรษฐ์ จิงระวันสิงคเสงฤทธิ์ จิงรภาธรรมสะอาด เจนจิราวุฒศรี เจนจิราสารผล เจนนิสาฉายบุญครอง เจนนิสาดวงจำปา ชยาธิดาอิสริยพร ชนยิตรีสาครวงสุริยะ ชนะภัยเรืองโพล ชนิพาจันทังรัตน์ ชนิสรามณีวงศ์ ชโลธรจันโยโชธา ชัชวานเศรษมาศ ชิตพลผิวผาง ชุติเพศล่ามแขก ยานิสาภาริน ถาปณีรอดคำวง ทิตาพรโคตรภักดี ทิติตาพรสู้นรงค์ ทิติรัตน์เกลี้ยงพร้อม ทิติรัตน์ปิ่นปัก ณัชยาคุ้มภัย ณัชชามณี ณัฐนิชาชยประภากุล ณัฐนิชาศรีสะอาด ณัฐมนพยุงดี ณพิการหาลิน นิชนันรอดคุ้ม นิชบุญเชิมชัยภูมิ นิชังรีพันสุภะ ดาริวันสัลลกาวิเศษ ทัศพรกันศรีชา ทัศพรวงสง่า ทัศพรหยาง ทิพนภานินกาญจนกุล ธนาวินสินเติม ธนพลจุฑาเทพ ธนพลสิงห์ราพจนกุล ธนพรศรีสันติสุข ธนาทิพย์ขุนทิพย์ทอง ธนาพรกุศสันเทีย ธมนวันใจเจริญ ทันทิตาลาลำโกน ธัญธรพิญญาพิเชษ ธัญรัตน์เหล่าสมบัติ ธรรมรัตน์พุทธะ ธราทิพย์วยโชติ นราทิพย์คลายแก้ว นลิศลาดนตรี
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นริศราสุริวงศ์ นับทองมะนาวนอก นุชประวีเลืองฤทธิ์ บุษปรัชสายทอง เบญญาภาแสงสาร ปณิชาสิริเต็มกุล ประภัสสรจันทร์แชล่ม ประภาคินีทองมวล ประภาวรินทร์สายโยก ปรเมศคำภู ประกาศเกียรติกวดกระโทก ประภาสิริชาตรี ประสิทธิ์พลเสนา ปันทิตารักษประโคน ปานิสราอัฐสัตย์ ปิยธิดาในสุดใจ พัชรพันธ์เทียนพลกรัง พัชรพลตั้งวงวณิช
พัชราพรเทียนบุตร พัชริตาพระธานี พิชาพรชิดไทยสงฆ์ พิมจันหิงรัญยสุด พิมมาดาทิงระสมบูรณ์ชาติ พิงระอุสาหะ พิงระดาปราบแพงรี พุทธลักษณ์ลนภูมิ เพชรนภาล่ามแขก ภัทรดนัยบัวแสง ภูมินพงฤทธิ์ มังกรลีล่าน้อย มัชชิมาเนื่องนา มาริสาสายราช ยุพาวดีเสริมนอก ระพีพันธ์เดชพลมาศ รมิตาลีตระกูล รสธรมลิวัน รัศยาการบรรจง ราชนีกรจุ้ยกุดแคน ราชนีกรอ้อชัยภูมิ รัฐยาพึ่งสุจริต รัตนมณีขันอุทา รุ่งทิวาวงชัยรัตนกุล รุ่งอรุณนิชำนาญ ลลิตาคำอ่อน วชิราวุธคำอาสา วรเทพมาศงามเมือง วันนิพาคำกอง วรวรรณวรรณวิกร วรวิทย์พันธรรม วรางคณาลีลักษณ์สุภพงศ์ วราลีเห็มภูมิ วราวุฒิสัตนาโค
วริศราคำยอดแก้ว วิภาวีภูมิคอนสาร วีรพงษ์ฝุ่นตะคุ สรัญญาปารสิทธิ์ สัสธรทองหลอม สิริกมลเพิ่มผล สิริกัญญาวิจิตรวงศ์ สิริลักษณ์นาคประสงค์ สิริลักษณ์มากสิริ สุจินันท์ภูมิเพ็ง สุภกรแก้วนอก สุพนัสศรีสุราช สุภมาศสมบูรณ์ สุภรัตน์แจ่มจำรัด สุภวิทย์ดิษฐเนตร สอนสิริเพ่งพินิจ สรัญรัตน์ประดาการ ศาสวัตเซียวสิริกุล สิทธิศักดิ์โตเกต สินีการทัดทาน สุติตาผลอเนก สุทธิพัฒน์แก่นมั่น สุภาวดีจิตเรืองสิริสำราญ โสรวีกิติอาสา เหมือนฝันปิดตาฝ้าย อดิศรทัศคร อนิรุทธธรรมจ้อม อนุรักษ์เรงสุข อภิชัยอุทัยแสง อรยามากเพ็งมี อริสานามแสง อรุณสิริภาคนาม อริสราวิจิตรกูล อัชชาวดีป้องพรมมา อารยาคำอิน อิสรีธนกฤษสิริพงศ์ อุชนาโกตคาร อุมาพรพุทธบุตร เอกปวีสุภาวอ เอเชียสุวรรณศรี สารสนเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สรยุทธศรีสว่าง วิทยาดาจันทรา จิตรามาศศรีพลชุม ระวีวันคำหงสา ชลดาเกตสาลี ปัสนียกรจรบุรม สรัญยูส่องพราย สารสนเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง กัญชพรจันทคัต ชาญชนจันทรขันตี คณิษฐาฝ่ายโคกสูง ภักจิราจันทราศรี กรวิทย์อ้างธนาทรัพย์ ธนดลพงธนารักษ์ พานิพักษ์โภคชัย ยศกรบิดภักดี สารสนเทศศาสตร์บัณฑิต กิตติบุญทรา เกียรติศักดิ์จงทวีเกียรติ จีรวัฒน์อุทัยกัน ชนิการกัญญาคำ ณัฐนิชากองพระ ทัตพงศ์ศรีบ้านบาก ทิพสจีว่องไว น้ำฤทัยสอดศรี นิรัชพรเขจรจักร ปณิธานดีนาง ปริยชาติศรีสุธรรม พัฒนันวามขันธ์ วรลักษณ์หอกคำ เวชกรทสุนทร ศศิวิมลพรมเวียง สุภาพิษประสิทธิสาร อาริตาแก้ววงศา รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แพรวาสันติวิวัฒนพงศ์ ชินวัฒน์ศรีชาติ ชยากรเสนาภักดิ์ รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ปริทัศน์แสนชัย ณัฐวัฒน์ใหญ่สูงเนิน ชัทวิทย์เรืองธำรง มุจรินเสาสิริ หทัยพัฒน์วรรณสุภมงคล จิรารัตน์นาคปก สวพัฒน์เติมชัยอนันต์ วริศราอัมพุทธ วชิรากุลประจวบ จัญญพรกองธรรม เรืองเดชแสงอรุณ ณัฐริกาบุญมา เปมิกาขันมณี อิสริยพรสุนาโท ธนวัฒน์อุตรา นพวรรณนารีลักษณ์ รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต กฤษดาภูสนิท กิติชัยอมาตย์เสนา กิตติยาแก้วมาก เจนิสาแหวนนิน ชนลดากันคำแหง ชีวพรต้นกระโทก ทิยารัตน์คำเมือง ทิวาพรชินวัง ธนพงษ์มีภูงา ธนาดลชินสงคราม ธมนพัฒน์ชันถาวร ธริศดุงศรีแก้ว ธัญพรพีเอ็น ธัญพรเลิศธีรวิวัฒน์ ธีรุตรัตนเดชอุดม นนนุชนาถกระแสโท ณพธิดีเขียวกรม ณัฐพรผสานพจน์ บัณฑิตแสนมุงคุณ ปฐมวันกรพันธ์ ปณิธานมะปราง ปรินดาภักดีบุรุษ ปียพัฒน์ภูมินา ปวันรัตน์ปัญญสาร ปวินดาภูคงสด ปณิสราตั้งประจักษ์ พนิดานากลาง พนิดาแปรยอ พนิดาพิงเพราะ พรชิตาทองเผา พิชชาพรมสา พิรดาเชื้อสาวัตถี ภพธรสุทธศรี มหินทราหารสูงเนิน มุกมังกรศรีสมยา รณิษฐามาตพัฒน์ วันนิสา วันนิพาปานด้วง วราพรบรรยง วราพรเฉิดขจัด วราวุธแสงแก้ว วิไลวันขาวประภา สุภโชคศรีปรุ สุพิชาอุ่นมี อนิสาโมงสุพงศ์ อรยาปามา อัชชากระสัง ศิลปศาสตร์บัณฑิต ภัควุฒิพุทธามาศ อภิสิทธิ์ตันติสิริโรจน์ สารสนเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นิรชาราแรง ศิลปศาสตร์บัณฑิต ธนชาติภูทำนอง สารสนเทศศาสตร์บัณฑิต วิษณุวิระยะโพธ